SAN Danchou สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ SAN-Q ครับ ผมลองพยายามสรุปเนื้อเรื่องของ Persona ห้า สั้นๆ โดยเขียนสคริปต์ขึ้นมาใหม่หลายครั้งแล้วนะครับ และดูเหมือนว่าผมจะไม่สามารถทำได้จริงๆ ให้มันสั้นเนี่ยทำให้สุดท้ายผมตัดสินใจแบ่งสรุป Persona ห้า ออกเป็น สอง part เป็นภาคสืบคดี กับภาคไขคดีและสรุปปมทั้งหมด โดยตอนนี้เราอยู่กันใน part ของภาคสืบคดี ที่จะเล่าเท้าความเหตุการณ์ทั้งหมด ก่อนที่จะไปต่อกันในภาคไขคดีและสรุปปมทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดต้องการเฉพาะทฤษฎีหรือคำอธิบายเนื้อเรื่องเนี่ย สามารถข้ามไปฟังภาคไขคดีได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่น Persona มาก่อน หรือยังไม่มีพื้นเกี่ยวกับ Persona มาก่อนเลยเนี่ย ผมแนะนำให้ฟังคลิปนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้รู้เรื่องราวคร่าวๆ ก่อนที่จะไปในภาคไขคดี เตือนก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะ spoil เนื้อหาสำคัญของ Persona ห้า แทบจะทั้งหมด ดังนั้นหากต้องการเล่นและรับรู้ด้วยตัวเองเนี่ย แนะนำให้ปิดคลิปได้เลยนะครับ และหากพร้อมแล้ว เชิญรับชมครับ เรื่องราวใน Persona ห้า เกิดขึ้นณประเทศญี่ปุ่น ยุคสมัยปัจจุบัน เปิดเรื่องมาตัวเอกหรือในภายหลังเขาจะถูกเรียกด้วย codename ว่า Joker หัวหน้าของกลุ่มโจรขโมยจิตใจ ที่เรียกตัวเองว่า Phantom Thieves จะถูกจับกุมระหว่างกำลังหลบหนีออกจากคาสิโนแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ที่จับเขาจะบอกกับ Joker ว่าเขาถูกขายโดยใครสักคนในกลุ่มเพื่อนของเรา ตัวเอกถูกนำตัวมายังสถานที่แห่งหนึ่ง ก่อนจะถูกฉีดยากดประสาทให้สารภาพความจริงออกมา แต่ไม่นานหลังจากนั้น มีเจ้าหน้าที่หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษ ใช้สิทธิ์เข้ามาสอบปากคำ Joker ด้วยตัวเอง และ Joker จะถูกให้ตอบคำถามต่างๆ เกี่ยวกับคดีทั้ง ห้า คดี ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม Phantom Thieves Joker จะยังอยู่ในอาการสับสนจากฤทธิ์ยาทำให้ความทรงจำไม่ประติดประต่อกันมากนัก เขาจะค่อยๆ นึกย้อนกลับไป เพื่อเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง ย้อนกลับไปหลายเดือนก่อน ตอนนั้นตัวเอกยังไม่ได้ตั้งกลุ่ม Phantom Thieves และยังไม่เคยเจอสมาชิกคนไหนในกลุ่มมาก่อน ณ จังหวัดหนึ่งในญี่ปุ่น วันนั้น Joker เข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวคนหนึ่ง จากชายหัวโล้นที่พยายามคาดคั้นให้เธอทำบางอย่าง แต่กลายเป็นว่าชายคนนั้นเกิดพลาดทำตัวเองได้รับบาดเจ็บ แล้วโบยความผิดมาให้ Joker แถมยังใช้อำนาจข่มขู่หญิงสาวคนนั้น ให้ให้การเท็จกับตำรวจเพื่อเอาผิด Joker ว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายเขา ตัวเอกจึงถูกลงประวัติและติดทัณฑ์บน จนเปรียบได้ว่าจะต้องเสียอนาคตตั้งแต่ยังเด็กเลยก็ว่าได้ แต่ด้วยโชคดีหรือเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบได้ มีโรงเรียนแห่งหนึ่งในโตเกียวส่งจดหมายเชิญให้ตัวเอกไปเข้าศึกษาได้ Joker จึงเดินทางไปยังโตเกียวเพื่อเรียนต่อในชั้นม.ปลายปีที่สอง โดยอาศัยอยู่ที่ห้องใต้หลังคาของคาเฟ่เลอบลังส์ร้านของ owner ซากุระโซจิโร่ที่รับอุปการะเขาชั่วคราว เรื่องราวหลังจากนี้จะทำให้ตัวเอกได้พบกับสมาชิกคนอื่นๆ ผ่าน ห้า คดีสำคัญ คดีที่ หนึ่ง อาจารย์พละบ้าอำนาจ คาโมชิดะ เขาใช้อำนาจของครูข่มเหงนักเรียนทั้งหญิงและชาย และที่หนักที่สุดก็คือ เหล่านักเรียนหญิงจะถึงขั้นถูกลวนลาม หรือบังคับให้ไปหลับนอนกับเขา เพื่อจัดการกับคาโมชิดะ Joker จะได้พบกับสมาชิกอีก สามคน มอน่าหรือมอร์กาน่า สคาล ซากาโมโตะริวจิ ทั้งสองคนเป็นสมาชิกคนแรกที่พบกับ Joker โดยบังเอิญ ในวันแรกที่ Joker ไปโรงเรียน Joker กับริวจิจะหลุดเข้าไปยังโลกคู่ขนาน และขณะที่ริวจิกำลังจะถูกฆ่า พลังบางอย่างในตัวของ Joker ได้ตื่นขึ้น เขาใช้พลังนั้นต่อสู้จนทำให้ตัวเขาและริวจิรอดตายมาได้ แต่พวกเขายังหาทางกลับโลกจริงไม่ได้ จนมาพบกับมอร์กาน่าที่ถูกขังอยู่ มอร์กาน่าบอกว่าเขารู้ทางออก Joker จึงปล่อยเขาออกมา จนสามารถนำทางกลับมายังโลกได้ ภายหลังมอร์กาน่าจะออกจากโลกอีกฝั่ง และกลายเป็นแมวธรรมดาที่พูดภาษามนุษย์ได้ โดยที่คนทั่วไปจะไม่ได้ยินเสียงของเขา เขาจะอธิบายให้ Joker และสมาชิกคนอื่นๆ ได้เข้าใจว่าโลกอีกฝั่ง หรือที่เรียกว่า Metaverse นั้นมันคืออะไร และมีหลักการทำงานยังไงกันแน่ Metaverse คือโลกที่เกิดจากความปรารถนาในระดับจิตใต้สำนึกของมนุษย์ สิ่งต่างๆที่คงอยู่ภายใน Metaverse นั้นเกิดจากการรับรู้ของมนุษย์ทั้งสิ้น ทั้งเมือง สิ่งของ หรือแม้แต่ผู้คน Metaverse จึงเป็นที่อยู่ของ Shadow หรือเงาด้านมืดในจิตใจคน Shadow จะมีอยู่สองแบบ คือ Shadow ของมนุษย์แต่ละคน และ Shadow ลูกสมุน ง่ายๆ คือมนุษย์แต่ละคนจะมี Shadow เป็นของตัวเองอยู่หนึ่งเดียวเท่านั้น แต่หากมนุษย์คนนั้นมีความปรารถนาที่บิดเบี้ยวมากๆ จนทำให้สถานที่ภายใน Metaverse เปลี่ยนรูปร่างไป เราจะเรียกสถานที่ที่บิดเบี้ยวไปนั้นว่า Palace ที่แปลว่าปราสาท ภายในปราสาทความคิดที่อยู่ใน Metaverse นั้น Shadow ร่างจริงของมนุษย์ที่สร้าง Palace ขึ้นมา จะเป็นคนคุมกฎภายใน Palace ของตัวเอง และสร้าง Shadow ลูกสมุนขึ้นมา เพื่อป้องกันผู้บุกรุกจากภายนอก ซึ่งสถานที่ที่ Joker กับริวจิหลุดเข้าไปในตอนต้นเกม ก็คือหนึ่งใน Palace ที่มีรูปร่างเป็นปราสาท ถูกสร้างขึ้นมาโดยอาจารย์พละคาโมชิดะ ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าในโลกความเป็นจริงนั้นคาโมชิดะรับรู้ว่าโรงเรียนชูจินเป็นเหมือนปราสาทของตัวเอง ที่เขาจะออกคำสั่งยังไงกับนักเรียนก็ได้ ทำให้การรับรู้นี้ของคาโมชิดะกลายเป็นความปรารถนาที่บิดเบี้ยว จนโรงเรียนชูจินในโลกฝั่งของ Metaverse เปลี่ยนไปกลายเป็นปราสาท และ Shadow ของเขาก็กลายเป็นราชาเจ้าของของ Palace นั้นไป มอร์กาน่าจึงเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ Phantom Thieves รู้ถึงวิธีการที่จะเปลี่ยนจิตใจของผู้คนจากในระดับจิตใต้สำนึก โดยอาศัยการทำงานของ Metaverse นั่นเอง วิธีนั้นจะถูกเรียกว่า Change of Heart ที่แปลตรงตัวว่าหัวใจหรือจิตใจที่เปลี่ยนไป มอร์กาน่าอธิบายว่า Palace นั้นเกิดจากความปรารถนาที่บิดเบี้ยวของมนุษย์ ดังนั้นจะต้องมีสักที่ภายใน Palace ที่เก็บความปรารถนานั้นเอาไว้ โดยมันจะอยู่ในรูปของสมบัติ หากมีใครสามารถขโมยสมบัตินั้นออกมาได้ Palace ที่ขาดความปรารถนาก็จะพังลงและกลับคืนสภาพเดิม มันจะส่งผลให้ในโลกความเป็นจริง คนที่ถูกช่วงชิงความปรารถนาในระดับจิตใต้สำนึก จะรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำและยอมรับผิดกับสังคมแต่โดยดี กลุ่ม Phantom Thieves จึงใช้ประโยชน์จาก Metaverse เพื่อไขคดีต่างๆ ด้วยวิธีการ Change of Heart จนคนร้ายสารภาพและยอมมอบตัว ขั้นตอนการทำ Change of Heart มีดังนี้ หนึ่ง คือเข้าไปใน Palace ของเป้าหมาย เพื่อหาสถานที่ตั้งของสมบัติ สอง ในโลกความเป็นจริง พวกเขาจะต้องส่งสารเตือนไปหาเป้าหมาย ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อพบสมบัติใน Palace แล้ว สมบัติจะยังไม่ปรากฏรูปร่างออกมา การส่งสารเตือนในโลกจริง จะกระตุ้นกลไกป้องกันภายในจิตใจ ทำให้ Palace ยกระดับการป้องกันไปจนถึงขั้นสูงสุด แต่มันก็จะทำให้สมบัติปรากฏเป็นรูปร่างขึ้นมา จนสามารถที่จะช่วงชิงออกมาได้ และขั้นที่สาม ก็คือชิงสมบัติแล้วนำกลับออกมายังโลกจริง เพียงเท่านี้ก็จะสามารถทำลาย Palace และเปลี่ยนใจเป้าหมายได้ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่หลักๆ สอง ข้อ คือ หนึ่ง เมื่อต่อสู้กับ Shadow เป้าหมาย จะต้องไม่ทำให้เป้าหมายถึงกับตาย เพราะหาก Shadow ของใครตายลงใน Metaverse คนคนนั้นในโลกจริงจะเข้าสู่สภาวะ Mental Shutdown หรือสูญเสียซึ่งการรับรู้ทั้งหมดไป จนเสียชีวิตในที่สุด และข้อที่ สอง เช่นเดียวกันกับที่ Shadow เป้าหมายตาย หากผู้ที่ใช้พลังเข้าไปใน Metaverse พลาดถูกฆ่าตาย หรือหนีออกมาไม่ทัน ตอนที่ Palace กำลังถล่ม คนคนนั้นก็จะเสียชีวิตในโลกจริงเช่นกัน ด้วยความเสี่ยงเหล่านี้ทำให้ในตอนแรก Joker กับริวจิ จึงยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้วิธี Change of Heart กับคาโมชิดะ แต่การได้พบกับสมาชิกคนที่สาม ทาคามากิอัน หรือแพนเทอร์ ที่เพื่อนของเธอพยายามฆ่าตัวตาย เพราะถูกคาโมชิดะย่ำยีทั้งกายและใจ การร่วมมือกันของสมาชิกทั้ง สี่ คน และส่งสารเตือนไปหาคาโมชิดะในนามของ Phantom Thieves จึงเป็นคดีแรกที่พวกเขาเปลี่ยนใจคนได้สำเร็จ หลักฐานที่ตำรวจพบเมื่อจับกุมคาโมชิดะคือจดหมายเตือนที่ถูกทำขึ้นโดยริวจิ มันกลายเป็นหัวข้อพูดคุยกัน เริ่มจากนักเรียนภายในโรงเรียนชูจิน จนถึงกับมีคนตั้งเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Fansite เพื่อพูดถึงกลุ่มโจรขโมยจิตใจ Phantom Thieves ภายหลัง Fansite จะกลายเป็นที่ที่ผู้คนนำรายชื่อของคนที่อยากจะให้เปลี่ยนใจมาโพสต์และโหวตกันเป็นจำนวนมาก Joker และเพื่อนๆ จะใช้เว็บไซต์นี้เป็นหนึ่งในตัวช่วยเลือกเป้าหมายก่อนจะลงมือ ซึ่งคนที่ตั้งเว็บไซต์นี้ขึ้นมาก็คือมิชิมะเพื่อนร่วมชั้นของ Joker นั่นเอง แม้เขาจะสงสัยในตัว Joker และอยากจะช่วยเหลืออย่างออกหน้าออกตา แต่ Joker ก็ไม่เคยบอกความจริงกับมิชิมะเลย นอกจาก Palace แล้ว มอร์กาน่ายังพากลุ่มไปสำรวจในอีกสถานที่หนึ่งภายในเมตาเวิร์สที่เรียกว่า เมเมนโต เมเมนโตเปรียบเหมือนกับ Palace ส่วนกลางของทุกคนบนโลก มันเป็นสถานที่ที่ Shadow ของผู้คนมาอยู่รวมกัน Shadow เหล่านี้ไม่ได้มีความปรารถนาที่แรงกล้า จนสามารถเปลี่ยนสถานที่ให้กลายเป็น Palace ได้ พวกเขาจึงมารวมกันอยู่ในที่เมเมนโต วิธีการเปลี่ยนใจคนภายในเมเมนโตจะไม่ซับซ้อนเหมือนคนที่มี Palace เป็นของตัวเอง เพียงแค่ตามหาคนที่ต้องการจะเปลี่ยนใจ และเข้าต่อสู้กับ Shadow ของพวกเขาที่ทำสัญญากับปีศาจ เมื่อชนะมาได้ Shadow ของคนเหล่านั้นจะใจเย็นลงจนสามารถพูดคุยกับพวกเขาและสามารถเปลี่ยนใจได้เช่นกัน เมเมนโต สามารถลงลึกไปได้เรื่อยๆ กลุ่มจึงเชื่อว่ามันน่าจะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ใจกลางโลก ซึ่งภายหลังเมเมนโตจะเป็นส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องในช่วงท้ายนะครับ คดีที่สองและคดีที่สาม คนร้ายจะไม่ส่งผลต่อเนื้อเรื่องหลักมาก แต่ด้วยความที่คนร้ายในทั้งสองคดีนี้เป็นคนดัง ทำให้ชื่อเสียงของ Phantom Thieves โด่งดังขึ้นอย่างก้าวกระโดด และ Joker จะได้พบกับสมาชิกอีกสองคน คดีที่สอง ศิลปินชื่อดัง อิจิเรียวไซ มาดาราเมะ ศิลปินที่เบื้องหลัง เขาจะขโมยผลงานลูกศิษย์มาเป็นของตัวเอง และเป็นผู้ที่ปล่อยให้แม่ของสมาชิกคนที่ห้า คิทางาวะ ยูสุเกะ codename ฟ็อกซ์ ต้องตายไป ทั้งที่ตัวเขาสามารถช่วยเธอได้ เพียงเพราะต้องการภาพวาดที่งดงามของเธอนำมาดัดแปลงแล้วก๊อปปี้ขายให้กับคนรวย ยูสุเกะจึงเข้าร่วมกลุ่ม Phantom Thieves และทวงคืนสมบัติของเขา รูปภาพของจริง ที่แม่ของเขาเป็นคนวาด ซายุริ แม่ของเขาที่กำลังอุ้มเด็กคนหนึ่ง ก็คือยูสุเกะนั่นเอง เพื่อแสดงความรักที่มีต่อยูสุเกะ ในภายหลัง ภาพนี้จะถูกแขวนประดับไว้ในคาเฟ่เลบรังส์ตามความตั้งใจของยูสุเกะ คดีที่สาม หัวหน้าแก๊งยากุซ่า คาเนชิโร่ จุนยะ เป็นหัวหน้าของแก๊งที่หลอกให้นักเรียนไปทำงานพิเศษ และให้ช่วยส่งยาอย่างลับๆ พร้อมถ่ายภาพแบล็กเมย์เอาไว้ Joker จะได้พบกับสมาชิกคนที่หก นิจิมะ มาโคโตะ codename ควีน เธอจะได้รับคำสั่งจากผอ.โรงเรียนชูจิน ให้สืบหาตัวจริงของ Phantom Thieves เธอสืบจนได้หลักฐานว่าริวจิเคยพูดถึง Phantom Thieves และอัดเป็นเทปเอาไว้ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจละเมิดคำสั่ง และขอให้ Joker จัดการกับแก๊งอันธพาลที่มาข่มขู่นักเรียนในระยะนี้ ระหว่างการสืบด้วยความบุ่มบามของมาโคโตะที่ถูกอันยั่วยุว่าไร้ประโยชน์ มาโคโตะตัดสินใจโดยพลการที่จะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ แล้วพลาดถูกจับได้ ก่อนจะถูกแก๊งของจุนยะซ้อนแผน ใช้เธอเป็นเหยื่อล่อ จนกลุ่มเข้าไปยังสถานบริการ และถูกถ่ายรูปแบล็กเมย์เอาไว้ จากนั้นเราจะได้ฟังปมในครอบครัวของมาโคโตะที่เธอเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่อายุยังน้อย เธอถูกเลี้ยงดูมาโดยพี่สาว นิจิมะ ซาเอะ ทนายความมากความสามารถที่เบื้องหลังของเธอสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ชนะความ ที่เธอต้องทำแบบนั้นก็เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของเธอและน้องสาว มาโคโตะที่ถูกอันหาว่าไร้ประโยชน์จึงทนกับคำพูดนั้นไม่ได้ เพราะมันไปกระตุ้นความรู้สึกที่เธอไม่อยากจะเป็นตัวภาระของพี่สาวหรือของใครๆ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้จะทำให้ผู้เล่นและเจ้าหน้าที่หญิงที่สอบปากคำ Joker อยู่ต้องตกใจพอสมควร เพราะซาเอะพี่สาวของมาโคโตะก็คือเจ้าหน้าที่พิเศษคนนั้นนั่นเอง หลังจากนั้นด้วยความสามารถของมาโคโตะทำให้กลุ่มพลิกสถานการณ์ได้ มาโคโตะจึงเข้าร่วมกับ Phantom Thieves นับแต่นั้นแล้วกลับไปปฏิเสธคำสั่งของผอ.โรงเรียนชูจิน หลังจากที่คนร้ายในสองคดีนี้ถูกจัดการ มีคนบางกลุ่มกำลังเคลื่อนไหวอย่างลับๆ ผอ.โรงเรียนชูจินต้องตกที่นั่งลำบาก เพราะไม่สามารถทำตามคำสั่งจากเบื้องบนได้สำเร็จ มีใครบางคนติดต่อกับเขาให้ตามหาตัวสมาชิกของ Phantom Thieves ทางฝั่งกระแสของสังคมก็ได้ให้ความสนใจการมีอยู่ของ Phantom Thieves มากขึ้น จนนักสืบชื่อดัง Akechi โกโร่ก็ออกมาพูดถึง Phantom Thieves เช่นกัน ตัวเขาคิดว่าการกระทำของ Phantom Thieves แม้จะมุ่งเป้าไปที่อาชญากร แต่สิ่งที่พวกเขาทำก็ไม่ต่างไปกับการก่ออาชญากรรมเช่นกัน Joker และเพื่อนๆในโรงเรียนชูจิน จะเคยพบกับ Akechi โกโร่ตรงๆ ครั้งหนึ่ง ตอนที่พวกเขาไปทัศนศึกษาที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง ตอนนั้นเองที่มอร์กาน่าเสนอกับทุกคนว่าขากลับเขาอยากจะกินแพนเค้ก Akechi ที่เดินผ่านมาได้ยินมอร์กาน่าพูดถึงแพนเค้กเลยเข้ามาทักทายกลุ่มเล็กน้อย ก่อนจะแยกย้ายกันไป จากนั้นตั้งแต่คดีที่ สี่ เป็นต้นไป ผู้เล่นจะค่อยๆเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักของเกมมากขึ้นเรื่อยๆ คดีที่ สี่ สารท้าทายจากเมเจ็ด เมเจ็ดเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ที่ส่งข้อความท้าทาย Phantom Thieves ว่าให้สมาชิกทุกคนไปเข้าร่วมกับพวกเขา ไม่อย่างนั้น พวกเขาจะแทรกแซงระบบความมั่นคงต่างๆของญี่ปุ่น นั่นสร้างความแตกตื่นกันไปทั่ว และกลุ่มก็ไม่สามารถรับมือกับพวกเขาได้เลย เพราะไม่รู้ทั้งชื่อหรือสถานที่ของสมาชิกเมเจ็ดแต่แล้วคนที่เรียกตัวเองว่าอาลีบาบา เขาบอกว่าอยากจะช่วย Phantom Thieves โดยแลกกับการขโมยหัวใจของเป้าหมายซากุระฟุทาบะ ซึ่งภายหลังทุกคนจะรู้ว่าฟุทาบะก็คือคนที่ส่งข้อความนั้นมา เธอเป็นเด็กที่ซากุระโซจิโร่รับเลี้ยงเอาไว้ หลังจากเคลียร์ปมของเธอสำเร็จ เธอจะโต้กลับกลุ่มเมเจ็ดโดยแฉสมาชิกคนหนึ่งของพวกเขาต่อสาธารณชน ฟุทาบะจะกลายเป็นสมาชิกคนที่ เจ็ด ของ Phantom Thieves ในฐานะกองสนับสนุนด้านวิทยาการและทางไซเบอร์ คดีนี้มีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลัก คือการเสียชีวิตอย่างน่าสงสัยของวาคาบะแม่ของฟุทบะ ตอนที่ฟุทบะยังเด็กกว่านี้ วาคาบะกำลังทำวิจัยเกี่ยวกับโลกคู่ขนาน แม้ว่าเธอจะยังไม่ได้ข้อสรุปว่าโลกนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เมื่อพวกเราได้ฟังก็รู้ในทันทีว่าเธอกำลังหมายถึงเมตาเวิร์ส หลังจากการตายของเธอ มีคนทิ้งจดหมายลาตายปลอมๆเอาไว้ทำให้ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย เนื้อความในจดหมายใช้ฟุทบะเป็นเครื่องมือ อ้างว่าวาคาบะเครียดที่ลูกของเธอขัดขวางการวิจัย ทำให้ฟุทบะที่เห็นแม่ของเธอเดินไปให้รถชนเองต่อหน้าต่อตา ต้องใช้ชีวิตหลังจากนั้นโดยโทษตัวเองมาตลอด แต่เท่าที่ฟังดูแล้ว มอร์กาน่าคิดว่าการตายของวาคาบะน่าจะถูกจัดฉากขึ้น โดยมีใครบางคนทำให้เธอเกิดสภาวะ mental shutdown เธอจึงเสียการควบคุมตัวเอง และเดินไปให้รถชน แสดงว่านอกจากกลุ่มตัวเอกแล้ว จะต้องมีผู้ที่ใช้ประโยชน์จาก Metaverse อยู่อีกอย่างแน่นอน กลุ่มจึงเริ่มรวบรวมข้อมูลของฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าแม่ของฟุทบะ โดยมาโคโตะอาสาไปก๊อปปี้ไฟล์ข้อมูลคดี ในโน้ตบุ๊กของซาเอะพี่สาวของเธอ ที่กำลังรับทำคดีของ Phantom Thieves อยู่ เมื่อได้ข้อมูลมา ฟุทบะจึงใช้เวลาวิเคราะห์และคัดกรองข้อมูล ในเวลาเดียวกันกับที่กลุ่มตัวเอกต้องไปทัศนศึกษาที่ฮาวาย ระหว่างนั้นเอง ผอ.ของโรงเรียนชูจินคิดจะหักหลังเบื้องบน โดยเตรียมเอกสารหลักฐานกำลังจะไปหาตำรวจ แต่เขาก็เกิดสภาวะ mental shutdown จนถูกรถชนเสียชีวิตไปอีกคน เมื่อทุกคนกลับมาจากทัศนศึกษา ฟุทบะจะเตรียมข้อมูลเอาไว้แล้ว จากการเชื่อมโยงทั้งหมดพบว่ามีผู้ที่ได้ประโยชน์อย่างชัดเจน จากการเสียชีวิตของผู้คนในคดีต่างๆ ที่มีรูปแบบการตายคล้ายกับถูก Mental Shutdown ศูนย์กลางของผลประโยชน์นั้นคือโอคุมุระ คุนิคาสุ ประธานบริษัทโอคุมุระฟู้ดเจ้าของกิจการแฟรนไชส์ยักษ์ใหญ่ Big Bang Burger นั่นเอง เป้าหมายที่กลุ่มคิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคดี Mental Shutdown ที่ผ่านๆมา ระหว่างสืบคดีนี้ มอร์กาน่าจะไม่พอใจคำพูดของริวจิ ที่ชอบบอกว่ามอร์กาน่าในช่วงนี้เป็นแค่แมวไร้ประโยชน์ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าหลังจากที่มาโคโตะและฟุทบะเข้ามา หน้าที่มันสมองของทีม ก็เริ่มจะกลายเป็นของพวกเขา ประกอบกับที่ทุกคนดูจะใจเย็นในการจัดการกับเป้าหมายนี้ เพราะทุกคนเอาแต่ห่วงกระแสของสังคม ทั้งที่มีหลักฐานว่าคุนิคาสุเอาเปรียบพนักงานจำนวนมาก มอร์กาน่าจึงแยกตัวออกมา หวังจะไปชิงสมบัติได้ตัวคนเดียว แต่เขาก็ทำพลาดและถูกหญิงสาวคนหนึ่งช่วยเอาไว้ กลุ่มจะได้เจอกับทั้งสองภายหลัง ตอนกำลังสำรวจ palace ของคุนิคาสุ หญิงสาวคนนั้นคือโอคุมุระฮารุ ลูกสาวของประธานโอคุมุระฟู้ด ภายหลังเธอจะกลายเป็นสมาชิกคนที่ แปด แต่ตอนนี้เธอยังไม่ไว้ใจทุกคน จึงแยกตัวมาทำภารกิจกับมอร์กาน่ากันสองคน โดยเลือกเป้าหมายที่ถูกส่งชื่อมาใน fansite กลุ่ม Joker จึงไปดักรอมอร์กาน่าในทางเข้าเมเมนโตเพื่อขอโทษเขา หลังจากที่ทุกคนปรับความเข้าใจกัน ฮารุจะเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับปมของพ่อเธอที่มีต่อคุณปู่ ปู่ของฮารุไม่เคยให้อะไรพ่อของเธอเลย พ่อของเธอจึงเติบโตมาโดยเห็นผลประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญ แล้วใช้คนอื่นเป็นเพียงเครื่องมือให้บรรลุเป้าหมายของตัวเองเท่านั้น แม้แต่ตัวฮารุเองก็เป็นเหมือนกับตุ๊กตาที่ต้องขยับตามคำสั่งของพ่อ แม้แต่ในตอนนี้คู่หมั้นของเธอก็ได้ถูกเลือกเอาไว้แล้ว เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ กลุ่มจึงตัดสินใจเลือกคุนิคาสุเป็นเป้าหมายอย่างเป็นทางการ หลังจากส่งสารเตือนไปให้เป้าหมาย คุนิคาสุโทรไปแจ้งตำรวจมาคุ้มกันเขา ทำให้สารท้าจาก Phantom Thieves ถึงเจ้าของธุรกิจยักษ์ใหญ่ กลายเป็นประเด็นร้อนของเมืองกันเลยทีเดียว ซึ่งจุดพลิกผันจะอยู่ในช่วงท้ายของคดีนี้ หลังจากที่ Joker ชิงสมบัติจาก palace มาได้ มีใครบางคนเข้ามาใน palace และสังหาร Shadow ของคุนิคาสุทำให้ระหว่างที่คุนิคาสุกำลังแถลงการสารภาพผิดออกอากาศอยู่นั้น เขาก็ได้เกิดสภาวะ Mental Shutdown พ่อของฮารุจึงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเธอ และทุกคนที่ได้ดูข่าวอยู่ กระแสสังคมในแง่ลบโถมเข้าใส่ Phantom Thieves ทันที สมาชิกทุกคนต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะฮารุที่คิดไปว่าเธอและพวกเราอาจจะทำให้พ่อของเธอต้องตาย สุดท้ายแล้วคุนิคาสุก็เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งเท่านั้น คนร้ายในคดี Mental Shutdown ยังลอยนวลอยู่ และวางกับดักพวกเราใช้ความโด่งดังของพวกเรามาเล่นงานพวกเราเอง ครั้งนี้ Phantom Thieves พ่ายแพ้อย่างหมดรูป หลังจากเกิดเรื่องขึ้น หัวหน้าแผนกสืบสวนคดีพิเศษ ออกคำสั่งกับซาเอะให้เร่งสืบสวนเพื่อจับกุม Phantom Thieves โดยเร็ว ซาเอะเริ่มจากการมาที่โรงเรียนชูจิน และไล่สอบปากคำคุณครูและนักเรียนทีละคน ระหว่างนั้นเอง ที่นักสืบ Akechi โกโร่ให้สัมภาษณ์ออกรายการทีวีว่าโดยส่วนตัวแล้วเขาไม่คิดว่าการตายของประธานโอคุมุระฟูดจะเป็นฝีมือของ Phantom Thieves เพราะมันมีรูปแบบที่แตกต่างกัน มาโคโตะอีกไม่นานจะถึงงานโรงเรียนชูจิน เธอจะเชิญ Akechi โกโร่มาเป็นวิทยากรในงานสัมมนา เพื่อเค้นข้อมูลคดีจากเขาให้ได้มากที่สุด แต่กลายเป็นว่าในวันงาน Akechi เปรยออกมาต่อหน้านักเรียนว่าเขาพอจะรู้ตัว Phantom Thieves อยู่แล้ว และใช้สถานการณ์นั้นบังคับให้มาโคโตะพักการสัมมนาไว้ แล้วไปเรียกสมาชิกทุกคนมา เพราะว่าเขารู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว Akechi จะโชว์ภาพที่เขาถ่ายได้ ตอนทุกคนกลับออกมาจาก palace ของพ่อฮารุ นั่นถือเป็นหลักฐานมัดตัวชั้นดี แต่ Akechi บอกว่าเขาจะไม่ใช้มัน เพราะเขารู้ว่าพวกเราไม่ใช่คนร้ายตัวจริง Akechi บอกว่าตัวเขาหลุดเข้าไปในเมตาเวิร์สตอนที่ตามทุกคนไป แล้วก็ถูกคนร้ายตัวจริงไล่ฆ่า แต่ Persona ของเขาตื่นขึ้น เลยใช้มันเข้าต่อสู้ จึงหนีรอดมาได้ อาจจะช้าไปสักหน่อยนะครับ แต่ผมขอแวะอธิบายสักเล็กน้อยก่อน Persona ก็คือ Shadow ที่เปรียบเหมือนอีกตัวตนของเรา เป็นพลังที่ใช้ต่อสู้กับ Shadow ใน Metaverse สมาชิกแต่ละคนของกลุ่ม Phantom Thieves ก็เป็น Persona User กันทั้งหมด ที่ผ่านมา Persona ของแต่ละคนจะตื่นขึ้นหลังจากที่พวกเขายอมรับตัวตนของตัวเอง และเผชิญหน้ากับปมของตัวเองได้สำเร็จ Persona จะทำสัญญาผูกพันกับผู้ใช้ และรวมจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกัน Akechi เสนอให้ทุกคนวางมือจากการเป็น Phantom Thieves โดยจะไม่ถูกจับกุมแลกกับการที่ต้องจัดการเป้าหมายที่เขาขอ พวกเราที่ไม่มีทางเลือกมากนัก จึงไม่ปฏิเสธ Akechi ยังไม่บอกว่าเป้าหมายคือใคร แต่เขาจะมาบอกอีกที เย็นวันนั้นโซจิโร่จะเรียก Joker กับฟุตบะไปคุย และบอกว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว หลังได้เห็นสารเตือนในห้องของฟุตบะ แต่เขาจะไม่บอกตำรวจ เขาแค่อยากเตือนว่าหากเราคิดจะสู้กับคนที่ฆ่าวาคาบะแล้วก็อย่าดีกว่า ดูเหมือนว่าโซจิโร่จะรู้ว่าเบื้องหลังการตายของวาคาบะนั้นมีเงื่อนงำ และมันเป็นฝีมือของผู้มีอำนาจที่เกินจะเอื้อมไปถึง ความไม่สบายใจนั้นทำให้เขาลาออกจากงานราชการ และมาเปิดร้านกาแฟให้ฟุตบะอยู่ไกลจากอำนาจเหล่านั้น แต่แน่นอนว่า Phantom Thieves ไม่ยอม ทุกคนเห็นตรงกันว่าพวกเขาจะตอบโต้กลับไป จากนั้น Akechi จะติดต่อมาเพื่อนัดพบกับทุกคน เขาเปิดเผยว่าเป้าหมายที่เขาเล็งไว้คือซาเอะพี่สาวของมาโคโตะ เขาให้เหตุผลว่าตอนนี้ซาเอะไม่สนใจวิธีการอีกต่อไป หากเธอได้หลักฐานแม้แต่นิดเดียวที่สาวมาถึงตัว Phantom Thieves เธออาจจะถึงขั้นสร้างหลักฐานเท็จเพื่อมัดตัวทุกคนที่เหลือ ดังนั้นเราจึงต้องกำจัดเธอให้พ้นทางก่อนจะสืบหาตัวคนร้ายตัวจริงต่อไป แม้ว่ามาโคโตะจะไม่สบายใจในเรื่องนี้ แต่ตอนนี้พวกเราไม่มีทางเลือก จากนั้นกลุ่มจะร่วมมือกับ Akechi บุกเข้าไปใน palace ของซาเอะซึ่งก็คือคาสิโนในตอนเปิดเกมนั่นเองครับ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าซาเอะเธอคิดถึงแต่เพียงชัยชนะ ชีวิตของเธอจึงเปรียบเหมือนเกมที่เดิมพันด้วยชีวิต เธอต้องชนะเท่านั้นไม่ว่าต้องทำยังไง Palace ของเธอจึงเต็มไปด้วยเกมที่ไม่ยุติธรรม โดยมีเธอเป็นเจ้ามือ แต่ด้วยสมองของ Akechi เขาใช้ช่องโหว่ต่างๆ สวนกลับซาเอะจนสามารถผ่านเกมในแต่ละชั้นไปได้ เมื่อชิงสมบัติของซาเอะมาได้สำเร็จ กองตำรวจก็ยกคนเข้ามาปิดล้อมพื้นที่ของคาสิโนเอาไว้ โดยที่กลุ่มไม่ได้ทันตั้งตัว ทุกคนสามารถหลบหนีออกมาได้ เหลือเพียง Joker ที่ถูกจับไป ซึ่งนี่ก็คือเหตุการณ์ในช่วงเริ่มเกม และภาพจะตัดมาที่ปัจจุบันนะครับ ซาเอะที่ได้ฟัง Joker เล่ามาตลอด แทบไม่อยากเชื่อว่าแม้ตัวเธอเองก็เคยตกเป็นเป้าหมายมาแล้ว อีกทั้งน้องสาวของเธอยังเป็นหนึ่งในกลุ่ม Phantom Thieves อีก มันเป็นความจริงที่ยากจะยอมรับได้ แต่เวลาสอบปากคำก็ใกล้จะหมดลง ซาเอะจึงยื่นข้อเสนอให้ Joker ว่าถ้าเขายอมให้การซัดทอดเพื่อนๆคนอื่นๆ เราจะได้รับโทษน้อยลง แน่นอนว่า Joker ปฏิเสธ และนั่นเป็นเวลาเดียวกันกับที่สติของเขาค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมาเพราะฤทธิ์ยาเริ่มจะจางลงแล้ว Joker จะบอกบางอย่างกับซาเอะ จากนั้นซาเอะจะเดินออกจากห้องสอบปากคำ Akechi จะเดินสวนมาเพื่อรับหน้าที่ต่อจากเธอ ตอนนั้นเองที่ทำให้เรารู้ว่าคนที่ขายเราให้กับตำรวจก็คือ Akechi นั่นเอง ซาเอะถาม Akechi ว่าเขาจำเป็นต้องใช้มือถือของ Joker ในการสอบปากคำหรือเปล่า Akechi ไม่สนใจและตรงไปยังห้องควบคุมตัว เขาลั่นไกใส่ผู้คุมจนเสียชีวิต ก่อนจะเล็งปืนไปที่หัวของ Joker แล้วลั่นไกสังหารเขา เย็นวันนั้นผู้สื่อข่าวจะรายงานว่าผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นหัวหน้าของกลุ่ม Phantom Thieves แย่งปืนจากตำรวจและยิงตัวเองเสียชีวิต สร้างความตกใจให้กับผู้คนและสมาชิกกลุ่มเป็นอย่างมาก ซะเมื่อไหร่ล่ะ หลังจากนั้นไม่นานทุกคนจะไปรวมตัวกันที่คาเฟ่เลอบลังส์รอต้อนรับการกลับมาของ Joker ซาเอะพา Joker มาส่งด้วยตัวเอง ครั้งนี้โซจิโร่ก็อยู่ที่นั่นด้วย ซาเอะกับโซจิโร่จะได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดไปพร้อมๆกับผู้เล่นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แผนการซ้อนแผนของ Akechi ในครั้งนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่วันเทศกาลโรงเรียน ในวันนั้น Joker กับมอร์กาน่าจับโกหก Akechi ได้จากการทำพลาดก่อนหน้านี้ของตัวเขาเอง ตอนที่โรงเรียนชูจินไปทัศนศึกษาที่สถานีโทรทัศน์ วันนั้น Akechi เข้ามาทักทายพวก Joker เพราะเขาได้ยินใครบางคนพูดถึงแพนเค้ก ซึ่งคนที่พูดประโยคนั้นออกมาก็คือมอร์กาน่า และมอร์กาน่าในโลกความเป็นจริงสำหรับคนอื่นๆแล้ว เขาเป็นเพียงแมวธรรมดาที่ร้องเหมียวเหมียวเท่านั้น จึงมีแค่คนที่เคยไปยังเมตาเวิร์สมาแล้วเท่านั้น ที่เข้าใจภาษาพูดของมอร์กาน่าได้ หลังจากจับไต Akechi ได้ Joker จึงขอให้ฟุทบะสืบข้อมูลทั้งหมดที่เป็นไปได้เกี่ยวกับ Akechi จากการตรวจสอบประวัติการสื่อสารของเขาทำให้รู้ว่าเขาติดต่อกับคนคนหนึ่งอยู่เป็นประจำ เพื่อรับภารกิจให้สังหาร shadow ของเป้าหมาย จนทำให้เกิดภาวะ mental shutdown ขึ้น ดังนั้นเรื่องที่เขาบอกว่าพบกับคนร้ายตัวจริงในพาเลสนั้น จึงเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ รวมถึงแผนการที่จะใช้ดักจับ Joker แล้วฆ่าทิ้งทันที เมื่ออยู่นอกสายตาตำรวจ ทุกคนก็รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทั้งกลุ่มจึงช่วยกันคิดแผนดัดหลัง Akechi โดยยอมทำตามแผนของ Akechi ไปก่อน ให้เขาตายใจ และฝากความหวังในการพลิกสถานการณ์ทั้งหมดเอาไว้กับ Joker จากคดีก่อนที่มาโคโตะแอบก๊อปปี้ไฟล์ข้อมูลของซาเอะมาทำให้เรารู้ขั้นตอนว่าเมื่อ Joker ถูกจับกุมจะถูกส่งไปที่ไหน และเป็นที่แน่นอนว่าซาเอะจะต้องเป็นผู้สอบปากคำ Joker ด้วยตัวเอง ก่อนที่ Akechi จะตามมาสังหาร Joker ตามคำสั่ง หน้าที่ของ Joker ก็คือโน้มน้าวซาเอะให้เขาเชื่อว่า Akechi คือคนร้ายตัวจริง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดในวันนั้นก็เกิดขึ้น Joker ถูกฉีดยากดประสาทจนเกือบจะนึกแผนการไม่ทันเวลา ซึ่งตัวเกมก็มีฉากจบที่ Joker นึกไม่ออกจริงๆอยู่ด้วยนะครับ ในตอนที่เรายอมขายเพื่อนตามที่ซาเอะเสนอมา ในช่วงสุดท้ายนั่นเองที่ Joker นึกแผนการทั้งหมดออก Joker จะบอกกับซาเอะว่า Akechi กำลังมาที่นี่เพื่อฆ่าเขา ซาเอะจะต้องเอามือถือของ Joker ติดมือไป แล้วชูให้ Akechi เห็น จากนั้นฟุทบะจะสั่งการเปิดใช้แอป Metaverse จากระยะไกล ทำให้ Akechi ถูกดึงเข้าไปในโลกของ Metaverse อย่างไม่รู้ตัว โดยที่ซาเอะกลายเป็น host ของ Palace นั่นเอง Akechi จะไม่ทันระวังตัว เพราะเขาเห็นมากับตาว่าสมบัติของซาเอะถูกขโมยออกมาแล้ว โดยยูสุเกะ Palace ของซาเอะน่าจะพังไปแล้ว ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ซาเอะจะมี Palace แต่สมบัติที่ยูสุเกะเอาออกมาในตอนนั้นกลับเป็นของปลอม สมบัติของจริงยังอยู่ใน Palace ของซาเอะทำให้ Palace ยังคงอยู่ ส่วนสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้เปลี่ยนไปนั้น เป็นเพราะว่า Palace ของเธออยู่ที่อื่นซึ่งไกลจากที่นั่นมาก สถานที่ใน Metaverse แถวนี้จึงไม่แตกต่างไปจากโลกความเป็นจริง ส่วน Joker ที่ล้มตายต่อหน้า Akechi ก็คือชาโดว์ที่หน้าตาเหมือนกับ Joker ที่ซาเอะสร้างขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวในระดับจิตใต้สำนึกผ่านการรับรู้ว่าเมื่อกี้ Joker นั่งอยู่ในห้องห้องนั้น ขณะที่ Akechi ยังไม่รู้สึกตัวนั่นเอง ฟุทาบะจะติดต่อไปยังมือถือของ Joker แล้วเล่นเสียงการสนทนาของ Akechi กับเจ้านายให้ซาเอะฟัง ทำให้ซาเอะมั่นใจว่า Akechi คือคนร้ายตัวจริง ช่วงเวลาที่ Akechi ยังอยู่ใน Metaverse นั่นเอง ซาเอะก็จะเข้าไปพาตัว Joker ออกมา โดยอ้างกับผู้คุมที่เหลือว่า เธอจะทำหน้าที่ต่อจาก Akechi เอง เมื่อไร้คนคุ้มกัน ซาเอะจึงพา Joker ออกมาได้ และฟุทาบะก็ปิดการทำงานของแอป เพื่อให้ Akechi กลับมาสู่โลกความเป็นจริง ตอนที่ได้กลับออกไป โดยไม่ทันได้จัดการศพของ Joker ซึ่งจริงๆ ตรงนี้มันดูมีจุดที่น่าแปลกอยู่นะครับ ก็คือในโลกความเป็นจริงเนี่ย มันไม่มีศพของ Joker แน่ๆนะครับ แต่สุดท้ายข่าวก็ถูกออกไปแบบนั้นนะครับ ว่า Joker แย่งปืนจากตำรวจแล้วก็ฆ่าตัวตาย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคนพวกนี้นี่เขาไม่เช็คศพหรือว่าไม่ได้สื่อสารกับ Akechi เลยหรือยังไงนะครับ หรือไม่ผมก็ตกหล่นตรงไหนไปเองหรือเปล่า มันอาจจะฟังดูสมองเรืองแสงสุดๆ แล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นกลุ่มจะใช้ข้อมูลที่มีคิดแผนสวนกลับผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังในคดี Mental Shutdown ทั้งหมด เป็นอันจบ Persona ห้า ภาคสืบคดี SAN Danchou.